8 โมงเช้านะคะ ของฝั่ง8 โมงเช้าทางบ้านช่อนะทุกคน วันนี้วันที่ 23 นะคะ เราจะไปหาแม่แฟนกันเนาะ แต่ว่าเราจะไปตอนเช้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือสภาพอากาศสองคือต้องไปรับหลานของมอร์แกนด้วย เปลี่ยนแผนบ่อยมาก จะขอกลับด้วยนะคะ แต่ว่านางทำงาน นางเลิกงานประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งนะคะ เราไปถึงบ้านแม่แฟนก็ประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงอะทุกคน4 โมง 5 6 7 8เกือบ9 ทุ่มอะเกือบ3 ทุ่มอะเกือบ9 ทุ่ม <laughs> บรรยากาศมืดมากดู8 โมงเช้าแล้ว อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ฝั่งนอร์เวย์นะทุกคนที่อยู่ทางภาคเหนือของนอร์เวย์น่ะน่าสงสารมาก สาวไทยที่อยู่ฝั่งนู้นคือ ไม่ได้เจอแดดเลยค่ะทุกคน ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีแดดเลย <laughs> แต่ถ้าหน้าหนาว แต่ถ้าหน้าร้อนก็คือแดดไม่ลงเลยค่ะ ทั้งวันทั้งคืน นี่นะคะ Här. พี่เหมียว också hon har städat på sjukhuset att för jul och allting den här va?
Ja.
We can parkering for free. Eller vi måste betala?
Vet inte.
Den här för parkering. Jag tror vi kan parkering sommargästerna.
Jag vet inte, vi kan ställa oss där.
Här, det är mycket. Se parkering.
Det måste ju, man måste ju anmäla i receptionen.
มองไม่เห็นคือเสร็จเลย
Bilverkstaden stänger för dagen redan vid 16.30. En ganska dum tid att stänga. Det tycker i alla fall vi på Bilab. Därför
บ้านแม่ย่าตอน6 โมงเช้าไม่ไหวเมื่อคืนมาถึงบ้านแม่นะคะ ตอน3 ทุ่มช่อมาถึงช่อเก็บกระเป๋าเก็บอะไรเสร็จช่อคือนอนเลยทุกคน น้ำเนิ้มคือไม่อาบ เพราะว่าเหนื่อยมาก เพราะว่ารถอ่ะมันต้องชาร์จแบตอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาคือแฟนลืมเอาโทรศัพท์มา มันชาร์จแบตไม่เข้าช่อต้องโหลดแอปโหลดอะไรเข้ามาช่วยนะคะ ไม่งั้นมันชาร์จไม่เข้าทุกคน มันชาร์จไม่ได้ทุกคน เราติดตรงที่ชาร์จแบตแบบประมาณ2 ชั่วโมง กว่าจะชาร์จเต็ม จริงๆออกจากที่ทำงานหลานอะตอน4 โมงเย็น มาถึงนี่4 5 6 7ประมาณ2 ทุ่มแต่มาถึง3 ทุ่มกว่านะคะ ขึ้นนอนเลยแล้วนิสัยตื่นตี 5ที่ประเทศไทยก็ติดมาถึงที่นี่ ตื่นมาก็ท้องร้องเลยบอกให้แฟนบอกไปต้มกาแฟไปต้มอะไรนะคะแฟนก็ยืนหาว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 อยู่ วันที่หนึ่งของบ้านแม่แฟนนะ เปิดไฟได้แค่นี้เพราะว่าไฟทั้งบ้านแม่มีรีโมทอยู่คนเดียว ก็คือแม่ใช้รีโมทคอนโทรลนะคะแกจะได้ไม่ต้องเดินไปเวลาแกเปิดไฟเวลาแกเข้านอนแกจะได้ไม่ต้องเปิดไฟแบบเดินปิดแต่ละสายอย่างเงี้ยแกใช้รีโมทปิดเอาเลยแกก็เลยบอกว่า ไฟในห้องเปิดข้างได้เปิดข้างบนไม่ได้นะเพราะว่าแม่มีรีโมทคนเดียว ส่วนไอ้ถ้าจะเปิดไฟอ่ะเปิดไฟตรงหัวเตียงเอา แค่ไฟตรงนี้ค่ะที่สามารถเปิดได้ที่ไฟอื่นๆคือแม่ใช้รีโมทคอนโทรลเอา ตื่นมาสวยเลยไปค่ะ ไปหาแม่ลูกสะใภ้ที่ดีต้องตื่นหลังแม่ผัว